หลังนี้ใหญ่เกิน
เอาเลยฟังฟัง โอ้นี่หนูครับหนู หนูนี่ตัวหรือเปล่า อืมนี่นี่โยมเลย ว่าเป็นโมกับ
โอ้ มันดิ้น
ก็ได้เยอะอยู่
ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยครับเนาะ
พอประมาณ
ได้
ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นคือมันหน้าแม่มันตอมใกล้ก่อนถึงจะเอามาได้
อ๋อ เนี่ยเขาจะมาตีต่อแหมห้างนะครับเนาะอันนี้เป็นห้างอยู่หลังบ้านนะครับ ปุ่นครับอยู่ในป่ากล้วยมันครับห้างปุ่น โอ้คุณผู้ชมจะเห็นก่อนนะครับปุ่น นะครับ ต่อห้างนี้เอามาแล้วรอบนะครับไม่แน่เนาะ
อ่าเอา ตีแล้วรอบหนึ่งละ
ทีแล้วรอบหนึ่งอ๋อ
นี่รอบสอง
ตีรอบสอง
รอบสามรอบสามเขาคงจะทิ้งไว้เป็นราชินีครับคือนี่ไปคือมัน
กล้อง
ไปแผ่ไปต่อ
ไอ้สร้างรังปีต่อไปเขาจะทำลายแบบแบบเชิงอนุรักษ์ตัวเอง
อ๋อ ครับ
เพราะเป็นพานต่อคือพานสมัยใหม่แล้วเขาจะ แบบทำลายสมัยเก่าสมัยเก่าคือเผาอย่างเดียว
โอ้
เดี๋ยวนี้เขาต้องรักษาราชินีตัวเพราะว่าเป็นอาชีพเสริมของที่ว่ามูในพานพานต่อกัน
ครับ อ๋อกล้องเขาเอาแล้วรอบมากะจะแปลงขึ้นมาให้ใหม่ฮะนะครับ
เขาจะเอาหมดนะครับ
อ๋อเหมาหมดครับ
เอาหมดครับทิ้งทิ้งที่ว่าไอ้ชั้นลูกตัวอ่อนของเปิ้ลไว้สัก สักแผ่นสองแผ่น
อ๋อ
ที่ว่ามันมีมันมีลูกตัวอ่อนไว้เยอะ
ครับ
ต้องทิ้งไว้
อ๋อ
จะว่าเอาเปิ้ลหมดลังเอาตั้งแต่ไอ้หัวหัวหัวจุก ลังมันใจ
อ๋อครับต่อออนตีออกจากห้างขึ้นมาก็จะ อันนี้ไม่ครับเนาะ
มามามาสร้าง
แฮม
สร้าง
แฮมจูบหนึ่งนะ
สร้างใหม่แล้วก็คือตัวที่เป็นตัวต่อที่ว่าเขาไม่ได้ทำลายคือตัวนั้นก็จะ เลี้ยงลูกตัวนั้นปุ๊บก็จะสร้างรังเพิ่มขึ้นกอขึ้นมาใหม่รอบสอง คือรอบสามในส่วนมากพานถ้าว่าจะพอนายพานทั่วไปก็คือนายพาน
อืม
ที่เปิดห้องพอมีจิตสำนึกนี่เนาะ
ครับ
เปิ้นจะบะถ้าว่าพอมันมันมีกับราชินีเขาก็จะมาเอาละถ้ามีน้อยคือจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติให้เปิ้นหนีไปเหีย
อืม
คือเปิ้นไป
อืม
สร้างรังปีทัดๆไป
ครับ
เออถ้าพานสมัยเก่าๆก่อนพูดพอมีชุดมีอย่างนี้ก็เปิ้นจะเผาอย่างเดียวคือทำลายอย่างเดียว
อืม
จำเหลือสักตัวละแล้วทีนี้ก็ตายไปละ
อืม ตัวราชินีเนี่ยเขาถึงพอถึงหันมันอ๋อตัวใหญ่นะครับเนาะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าหมู
ใหญ่เหลือเปิ้น
เหมือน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 
อ๋อ
แล้วก็
ราชินีปวกอะ
อ๋อ
แต่ว่า
ที่ว่ามันอยู่ในห้างไอ้ตอน
ต่อเนี่ยมีมีหลายตัว
ตอนนี้มันบินตึ้มจะได้อยู่ละตัวนี้นะจะบินมาได้อ่า
อืม อ๋อราชินีนะ
กินเลย
อ๋อเป็นนั่น
อ๋อไข่อย่างเดียว
ออกไข่อย่างเดียว
อืมครับ อืม
มันยังอ่าพญาปวกอ่ะ เหมือนเดียวกัน
อ๋อ
พญากับราชินีเนาะ
อ่า
อืม
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าพญา
พญาเนาะ
เออภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าราชินี
อืม
ราชินีปวกราชินีต่อ
เวลาถึงเวลาใครกับไปใครตามหมูยอดเป็นหูเป็นหูครับเนาะ
เออประมาณ ประมาณเดือนธันปลายเดือนธันวาครับคงจะ
แล้วก็เอาลูก ลูกที่มัน
อืม
เริ่มไข่ละสร้างรังใหม่ละ
บินส่วนส่วนส่วนเส้นนี้เนี่ย
อืม
นะ
อ๋อ
มาเลี้ยง เลี้ยงไข่ของราชนี
อืม ที่เพิ่นเอามาเลี้ยงนี่จากเอามาเลี้ยงเอาไว้กี่เดือนครับกว่าจะได้นี่นี่ครับ
ประมาณมิถุนามิถุนากรกฎาเดี๋ยวนี้สิงหาประมาณมันสองเออรอบแรกนี่คือสองเดือนสองเดือนจะ
มิถุนา อ่ากันยา อ่า
อ๋อ
จะจะตีไปสักสองสองแผ่นก่อนเอาที่มันมีลูกต่ออ่อนเยอะๆนะ
ครับ ครับ
แล้วยังตีแผ่นที่ว่าแผ่นของไอ้รังต่อที่ว่ามีแม่ไอ้ ตัวอ่อนน้อยๆเขาก็จะทิ้งไว้ไว้ไว้ตีรอบสองอย่างเนี้ยนี่คือรอบสอง
อืม อืมครับผม
ถ้ารอบสามรอบสามถ้าว่ามันมีรังไม่ใหญ่ได้หรือว่าคนพอได้เออพอจะตีได้ก็อาจจะตีบางคนอาจจะตีเนาะ
ครับ
แต่บางคนนี่ว่าพอเนี่ยมันเออมันอีดูมันคนมันมันจะอีดูจะผูกพันกันหน่อย
อืม
พอพอมีกับราชินีอย่างเดียวคือเขาจะปล่อยข้างล่างเลยเพื่อเปิ้นตัวราชินีมันหนีไป
อืม อืม
หนีไปแล้วไปสร้างรังใหม่คือตัวเดียวครับรังต่อนี่คือจะเริ่มสร้างรังจะมีราชินีตัวเดียวสร้าง
อืม อ๋อ
จะพวกไอ้ ไอ้ต่อทหารต่อเนี่ยต่อต่องานเนาะ
ครับ
ต่องานคงจะตายหมดละ เมื่ออายุไขก็ตายหมดละ
อ๋อ
จะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นหนึ่งตัว
อืม
หนึ่งตัวกับผลิตตัวอ่อนนะกำลังนั่นก็นั่นก็ลูกก็มาโตมาแม่ป้อนป๊บลูกโตมาป๊บลูกก็ช่วยแม่สร้างรังขยายรังเพิ่มเนี่ยถึงขนาดเนี้ย
อ๋อ
ถ้าคนทำได้เหมือนต่อนะ
ครับ
รวย
อืมสุดยอดแล้วนะ
สุดยอด
เออ
หน้าคนอยู่เป็นหมื่น
ครับ
แต่หน้าที่ใครหน้าที่มันครับมันเพราะว่าต่อเขาจะบาแยกหน้าที่กัน
อืม ครับนี่ครับเราก็ได้มาเฮียนฮู้ ถึงธรรมชาติของตอนะครับเนาะนี่พานหลงใส่ชุดเรียบร้อยครับ ลงมี
การอนุรักษ์ผู้เจืออนุรักษ์
พานอนุรักษ์เอ่อพานอนุรักษ์โยธานะครับนี่ สุดยอดนี่ครับ
อันนี้กู้หูหลายปีละเดี๋ยวช่วงนี้เป็นงานประยุทธ์
อืม อืม
งานยุดก็ได้
เป็นมนุษย์เงินเดือนครับตอนนี้
ครับอ๋อ
เพ่นี่เพ่นี่เอาเท่าแล้วไม่ให้จ้างแล้ว
อ๋อ
เอามาเอาก็เรา
นี่ครับตอนนี้ ไอ้น้อยก็จะมาใส่ชุดเพื่อที่เอาต่อหางหันครับผมนี่ครับ หลังจากที่เรา ได้เล่าถึงการ เรื่องของต่อนะครับเนาะเดี๋ยวขอติดกล้องก่อนนะครับผมโอเค
เดี๋ยวนี้รู้ครับรู้ ไม่รู้ว่าจะได้ไอ้ตัวอ่อนเยอะหรือเปล่า มาครับคือยังต่ออยู่ในป่ากล้วย นี่อย่างนี้หรอ
อืม
นี่เขาก็จะหรอคือคิดสูงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดได้สูงแล้วเลย
มันแซงออกมาเป็นเลย
มาแต่ยังมาแล้ววะ
นี่มันตัดในต่ำหังกำเตียง หังใหญ่กว่า
เอาเลยครับโอ้
ลังใหญ่เกิน
เอาต้องครับเอา โอ้ดีดูครับดู ดูนี่ตัวหรือเปล่า เรามาลุ้นกัน
ยัง
อืมนี่นี่นี่ ว่าเป็นบอกกับเป็น อืม อืมอืม
นี่เอาออก เออ ไปฟังเพลงนี้
นี่นี่ สามเมตรเลยเหรอ
อืมทำเลย
ไม่สามหรอ
อืม
โอ้นะ แล้วไหนก็บอก รอบสองนี่หรอสองตัวไงตัว เอาครับเออ ยากหน่อยครับรอบสอง อันนี้ต่อหัวเสือแต่ปกติไปรอบแรกจะไป นี่ละ
เออนะ
หัวควันของ ทางต่อจะไม่ใหญ่ แต่รอบสองจะใหญ่ โอ้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวคนเหอะ เนี่ยเด็กน้อยตายละคนเหอะ
ไปบนนี่ก็
อืม
ลงหมู
มันลง เขา
ไม่ไม่ไม่ ไม่
มันเป็นไม้ แจ๊ะแจ๊ะตัวไม้ได้ก็
เชื่อเลย
แจ๊ะตัวไม้ได้ก็
โอ้ได้ละ ลองลงเดี๋ยว
เอาละเอาละ
ไม่กด โอ้
โอ้ย
ไม่รู้หรอ
ไม่รู้แต่
อะไร ข้างอะไรไง ไม่ ลงเลยข้าง คุณแจ้งข้างข้าง มันอยู่เข้าเดี๋ยว เล็กงอวัด
เด็กไปคิดยังเลย
ที่ตรงนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จริงไหมเหรอ
อืมเป็นจริงไหมอ่ะ
โอ้พี่ไม่ได้เดี๋ยวนี้เอา
มันได้ เดี๋ยวนะหน่อยหน่อยกำก่อน
เอาเชิญเออ
เดี๋ยวเออกำมาก่อน พอก่อน อืม ตาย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 
เนี่ยจริงไหมแต่ เนี่ยจริงไหมวะ
อืมเป็นจริงไหม
เอาเหรอ
หักเลย
เอาที่เส้นน้อยๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเพียงอันนั้นยำใจเรา
เป็นจริงไหม
เนี่ยหอมไหม
อืมต้องมาทำไม่กันอ่ะ
เนี่ยทำกัน
อืม
ง่ายได้ตรงนี้
อืมเต็มขึ้นเนี่ย
ตัวนี้มันอยู่ใจแล้ว กินเอาห้องเอาหยักไหม โอ้ย เอากันเออสวย นี่เนาะ โอ้
ว่าอัน
นี่ก็
นี่ก็
นี่ก็ โอ้พอละ เนาะ
เห็นเอาเห็น
โอ้ยเอาหัน
เห็นได้ยัง
เฮ้ยบนนี้สวยไง
อืมนะฮะ
โอ้ไหนตันเนี่ย
ก็นั่นก็อะไรอยู่
เป็นยัดไม้อยู่นี่
อืมมันกระลัดไม่ฮะน่ะ อืออือตกหมดเลย ไหนวะ
ตัวตาอันนี้วะ
ตาดตรงเลย
นี่ก็นี่
อืมเป็นยังไง
นี่รถ
โอ้
อ๋ออย่างพวกนี้
อืม
เล็กเล็กถอนเลย
อืมเล็กมันถอนอ่ะ
โอ้นี่ นี่มันเล็กโอ้เล็กไม่รู้ อ๋ออย่างบุ๊บอ่ะ มันยิงเอาเลยอะไรกัน
อืม
นี่บุ๊บได้กันนี่ ก็เอาบุ๊บได้ก็ โอ้ก็เงากล้วยมัด
งับคุย
กี่แกนี่
อ่ะ
แกนี่ เอาครับเอาซ่อม
รุด
เอาที่ไว้ลังต่ออันนี้มันอยู่ไหนลองหลบลองหลบ
ได้กะดูก่อน
อยู่ก่อน พุทธกบะ
อ๋อวันจะนักแล้ว
ฮะ
นักแล้ว
นักเลยกะ
อืม
ตัวนักนะ ตัวตุ๊กกบะ ประมาณหมด
เอาละ อะไรละ
เอา
เอาละ
เอาเอาเอาสองแสนก่อน เอาเขาแค่ เยอะว่ะ เอาไว้หน่อยขยับขยับกันหน่อย ขยับกันหน่อยขยับหน่อย
อ่ะ ไหน เออเอาเลี้ยงเลย
เลี้ยงนะครับกล้องสอง ให้ท่านผู้ชมก็ดูนะครับ เอฟซีดูครับ สังเกตเพจของบ้านนายกัน
อืม ไป
ส่วนเราต้องเคลียร์เพื่อความปลอดภัยนะครับผม
โอ้แม่แม่ชะนีบ่เฮ้ย
หืม
แม่ชะนี
นี่กันไหนนี่
แม่ชะนีหล่นเข้าในเนาะ
หืม
ราชนี หล่นเข้าในแอร์ไตมาเงาตลาดมา
มาทำไม เราเคลียร์แล้วครับ รอบสองอัด ตัวแผ่นของ ตัวอ่อนของลูกต่อจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ก็ โอเคอยู่ครับผม เนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปแต่งอีกทีนึง ให้กับลูกค้า
เอาละ
ที่มีออเดอร์มา เราต้อง safety คนที่อยู่มาดู ซึ่งตรงนี้จะได้ไหม จะได้ครับ
มันยังไง
ไม่ยากเนาะ
อืม
โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน มีอะไร
นี่
โอเคแล้วครับเสร็จแล้วอีกหนึ่งลังนะครับ เดี๋ยวนี้นี่ อีกเรื่องไหนเนี่ยดูเอาเอา
อืม
เอาดู
อ๋ออ๋อ
ฮะ
ปล่อยปล่อยมันอยู่
โอเคเนาะโอเค
อืม
โอเคนะผ่านผ่านผ่านแล้วเราบอกว่าโอเคเราพอแล้วครับให้ให้เขาสร้างรังต่อ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราไปดู
โอ้ อืม
เอาไป
อืม เดี๋ยว เคลียร์แม่ก่อน มาเฮ้ย
ไอ้พี่ก็ไอ้เชียร์ก่อน
อืม
พี่หันไอ้ก่อน พอพี่ตัวพี่ก่อน
เดี๋ยว
พี่หันก่อนพอพี่ก่อน โอเค พอพี่ด้วย โอเค
บนหัวบนหัว
อืม
ไตบนหัว
หมดหรอ กลาง
มีละ
โอเคเนาะ
อืม
โอเคออกไปได้ละ
ไป
พี่ไปที่ไหน ไม่ใช่เลยคุณนะคุณหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านหมดเลย
โอ้เยอะครับ รังนี้ได้เยอะ
นี่ครับ อันนี้เป็นห้าง
ดูผลงานครับผม
ตีไปจกใน
มาดูผลงานก่อน
ปากกล้วยครับโอ้โหมาดูผลงานครับผม ปัดต
รอบสองมันจะมันจะกบไม่ค่อยมันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นแผ่นค่อยแผ่นมันแต่มันต้องเป็นเขาเรียกภาษาเหนือเขาเรียกว่าเป็นหำ
โอ้ นี่ดิ้น
จะได้เยอะอยู่
ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยครับเนาะ
ประมาณ
โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นรอบสองนะครับน้อยน้อยเนาะ
นี่รอบสองครับผม
เออโต โอ้นี่ครับอันนี้ประมาณกี่กิโลครับน้อย
อยู่มาสองโลกว่า
โอ้ประมาณสองโลกว่านะครับคุณผู้ชม
หัวเสือประมาณนี้แหละครับรังใหญ่สุดประมาณนี้
นี่ครับ
สองโลกว่าที่เคยได้ประมาณสามโล
อืม อืม
จะต้องใหญ่กว่านี้แต่ต้องเป็นรอบแรก
อืม
รอบแรกคือประมาณต้นเดือนสิงหา ต้นเดือนสิงหาถ้าเจอรังใหญ่ๆก็จะได้ประมาณสามโลสามโลกว่าสี่โลสี่โลก็มี
อืมอันนี้หลังจากตีรอบแรกแล้วเสร็จแล้วนี่ทิ้งไว้อีกกี่เดือนครับ
ประมาณประมาณเดือนเดือนหนึ่งนะ
โอ
นะ
้
ประมาณเดือนหนึ่งครับผม
โอ้เดือนหนึ่ง ได้อีกเท่านี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาที่เขาเอาไปกินก็เอาไปยังไงนะครับไปนึ่งก่อนนะครับเนาะ
เอาไปนึ่งก่อนครับผม แต่เมื่อเราเตะเราตีวันนี้เพราะอะไรเพราะลูกค้าเขาจะไอ ไอทำบุญให้กับผู้ล่วงลับอ่ะ ตามไอประเพณีของภาคเหนือครับผมเขาเรียกว่าสิบสองเป็ง
อืมวันสิบสองเป็ง
เขาเขาอยากได้อาหารแบบดีๆที่โปรดที่ว่าคนที่ล่วงลับไปแล้วได้เคยได้กินอ่ะ เขาคิดว่าคนที่ล่วงลับไปแล้วได้กินพรุ่งนี้เขาจะเริ่มทำบุญกับเราวันที่เก้า
อืม ครับผม โอ
วันที่สิบ้คือเป็นวันสิบสอง สิบสองเป็ง หรือว่าเดือนเดือนเพ็ญอ่ะ
อืม
สิบสองเป็งนี่เขาจะเอทำบุญหาญาติญาติกันญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
อ๋อ โอ้ครับผม
สำคัญที่สุด
ครับ
คือวันที่สิบนี่คือเขาเรียกว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าวันปล่อยผี
วันปล่อยผีนะครับเนาะโอ้สุดยอดครับผมนี่ครับ นี่วันนี้
นี่เราก็ตามออเดอร์ตามลูกค้าลูกค้าสั่ง
อืม
สั่งเขาจะทำบุญกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพานอนุรักษ์ เขามีออเดอร์อยู่
อืมครับผม นี่ครับนี่ก็ขอบคุณนะครับพานนาน้อยหยาบนะครับเนาะนี่ครับผม
น้อยศาสตร์ครับน้อยศาสตร์
ชื่อชื่ออย่างไรครับ
ชื่อจริงชื่อจริงศาสตร์ครับผม
ครับผมพานพานชาตินะครับเนาะ กับพานอนุรักษ์นี่ครับผมนี่ครับ
หรือหรือว่าพันเอ
ตากล้องหรือว่าพานแอร์นะครับเนาะ นี่ครับสุดยอด
ครับผม
พรานต่อแห่ง บ้านเด่นตำบลแม่อ้อครับผมบ้านสักชัยทองเนาะ
ครับ
ตำบลแม่อ้ออำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับผมนี่ครับ
เชียงราย
ขอบคุณครับนะครับผมครับขอบคุณทั้งสองท่านครับผม
ครับ
ครับผม
ผม